มติคณะรัฐมนตรีที่ให้หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานอื่นของรัฐ
เป็น กรณีที่ ถ้าพูดไปแล้วก็คือ
จำเลยซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย ใช้มีดเป็นอาวุธแทงผู้ตายที่บริเวณหน้า
Oh my.
ธรรมเนียมศาลซึ่งก็เป็น ในส่วนของคดีแพ่ง ใช่ไหมครับ ในส่วนของคดีแพ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วน
Wait, what? The tea is ready? Huh? Well, that was.
Greetings, great master!
คืออายุ 67
ปี หรือ เราเรียกว่า อย่างไร ได้ มีการ สำเนา
원하는 거 그려요.
움직이지 말아주세요.
กินหมูย่างซีอิ๊วเนาะ
งั้นเอาแบบสามชิ้นก่อน ลอง
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
เอาแบบสาม
ชิ้นมันจะใหญ่
มันก็แบบนี้สิสามชิ้น
แต่แบบสามชิ้นก็อร่อยนะ มันจุยซี่
นิกลองชิมไหม ชาเขียวอร่อยนะ
อืม
ครับ